สวัสดีครับพบกับผมช่องจ๋อมแจ๋มบ่าวอุบลเด้อเด้อครับมื้อนี้ วันนี้เรามากินมาม่าครับมื้อนี้ มาม่ากับผักกาดครับ แล้วก็มีกับแกล้มคือปลาหมึกครับเห็นบ่ นะกล่องโฟกัสบ่ มาม่าที่จ๋อมแจ๋มซื้อมาบ่แม่นรสเผ็ดครับมันเป็นรสของกุ้งลอบสเตอร์มาม่ายำๆกุ้งลอบสเตอร์เนาะครับ รสชาติกุ้งลอบสเตอร์เนาะ โอ้ยอากาศร้อนครับมื้อนี้ โอ้ย กับปลาหมึก แซ่บขนาดเลยผักกาดกินกับครับ เอาซะ อุ้ยโคตรบ่ไหวมากินนำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ตะเกียบ เริ่มกินกันเลย ต้องเอานี่ใส่น้ำเนาะ โอ้หอนๆเลย โอ้ย นะครับโอ้ โหเห็นบ่เห็นอายออกบ่โอ้ โอเคเอาอันนี้ ปลาหมึกลวกปลาหมึก ฮ้อน ฮ้อนแล้ว ฮ้อนขนาดเลยครับพี่น้อง คือ มันบ่มีรสชาติเผ็ดเนาะครับแต่มันฮ้อน ต้มใหม่ๆแล้วมาเฮ็ดคลิปด้วยนะครับ ว่าจ๋อมแจ๋มก็บ่ค่อยกินเผ็ดกินเผ็ดบ่ค่อยได้เนาะครับ เหงื่อออกเลย อากาศร้อนแฮง โอ้ ตอนปลาหมึก โอ้ย คีบยากแท้ บ่ได้คีบตะเกียบโดนนะครับ บ่เคยจับตะเกียบโดนเลย มันฮ้อนครับ เลยต้องเป่า แบบว่า Enjoy แซ่บๆ Enjoy แซ่บๆ ครับพี่น้อง แซ่บ แซ่บเด้อว่ะ ปลาหมึกครับ ปลาหมึก โอ้ enjoy แซ่บแซ่บ อากาศร้อนแฮงครับเหงื่อแตกเลย คลิปวังหันนี่เผ็ดแฮงเนาะกินส้มตำกับเบิร์ดนะครับคลิปวังหัน คลิปเมื่อวานนี้ก็ เผ็ดเผ็ดจริงเผ็ดจริงของจริงอันนี้ไม่ค่อยเผ็ด จะบอกว่ามีเนื้องัวนำครับ กินอิ่มเราต้องหาอาบน้ำก่อนครับเนี่ยอากาศร้อนแห้ง ครับ มา โอ้ เบิ่งเหื่อครับพี่น้อง ฮ้อนส่ำใดจ้ะวะ โอ้ หาเลย เฮ็ดหาก่อนครับ จ๋อมแจ๋มก็ได้กินมาม่าเบิดแล้วเนาะครับ ฮ้อนครับ บ่แม่นเผ็ด ฮ้อน สำหรับมื้อนี้ก็จ๋อมแจ๋มก็บ่มีหยังมากมายเนาะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปกินมาม่านะครับ ถ้าไผคนไหนถูกใจโปรดกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋อมแจ๋มบ่าวอุบลทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แต่สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย